ยามเย็น อีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็วันนี้ก็ มืดครึ้มพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝน ทั้งวันเลย พูดนะไม่รู้ว่า จะเทลงมาตอนไหนก็ยังไม่รู้ สำหรับไอ้ บัวลอยเนาะ กรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นก็บอกว่า ไอ้บัวลอยว่าซั่นพายุบัวลอยจะเข้า ประเทศไทยคืนนี้แหละว่า ก็เดี๋ยวรอดูรอชมกันพี่น้องสำหรับไอ้ ชาวนาเราก็ รอ เขาเรียกว่า รอดูผลงานพี่น้องถ้ามันเข้ามา ในคืนนี้นะเนาะ ก็ สำคัญนั่นแหละพี่น้องสำคัญ ไอ้บริเวณ ไอ้ที่น่าเป็นห่วงก็คงจะเป็น ไอ้ข้าวตรงที่ต้นมันสูงอะไรพี่น้อง ตรงต้นข้าวตรงไหนที่มันสูง ก็ เตรียมตัวเตรียมใจ ถ้าผ่าน ผ่านไหนเขาเรียกว่าผ่านพายุลูกนี้ไปได้ก็หมดแล้วพี่น้องหมดแล้วแหละ เพราะว่า มันเป็นไอ้เขาเรียกว่า ปลายฝนต้นหนาวปิดฤดูกาลเนาะปิดฤดูกาล ก็ แบบนี้ทุกปีพี่น้องแบบนี้เพราะว่าข้าวนาปี ข้าวนาปีของเรานี่มันจะเจอกับสภาวะ ฝนฟ้าอากาศแบบนี้อยู่แล้วพี่น้องเพราะฉะนั้นนี่ คือมันมันแก้ไม่ได้พี่น้องมันแก้ไม่ได้เออมันมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เออยังไงยังไงปีไหนปีไหนก็ต้องเจอก็ต้องโดนแบบนี้อยู่แล้วปลายฝนต้นหนาวเออมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเรื่องธรรมชาติพี่น้องเรื่องธรรมชาติ สำหรับข้าวนาปี มันมัน คือเขาเรียกว่า มันสายพันธุ์มันพี่น้องสายพันธุ์มันต้องเจอแบบนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนี่สำหรับ คนที่ กังวลบอกว่า กลัว ข้าวมันจะ เป็นเม็ดดำเม็ดด่าง หรือว่ากลัวข้าวมัน เป็นโรคอะไรอย่างนั้นอ่ะคือ มันมันเป็นเรื่องธรรมชาติพี่น้องเป็นเรื่องธรรมชาติ เพราะฉะนั้นนี่สำหรับข้าวนาปีนี่ผมมองว่ามัน มันทนอยู่แล้วไม่ต้องไปกังวลหรอกว่า โอ้ยบางคนนี่พี่น้องบางคนนี่ เฮ็ดนาเป็นปีแรกนี่กลัวแต่จะไม่ได้ข้าวพี่น้องกังวลจิตตกไปเลย ย่านข้าวล่มย่านข้าวบ่ใส่เม็ดนู่นนี่นั่น แต่คือ ข้าวนาปีเนี่ยผมคิดว่ามันมันเป็นข้าวที่ ปลูกง่ายนะเป็นข้าวที่ปลูกง่าย ดูแลง่าย สำคัญเนี่ยทนด้วยพี่น้องทนอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นนี่ สำหรับใครที่ทำนาเป็นปีแรกก็ไม่ต้องมาคิดกังวลอะไรมากมายพี่น้องเอ้ย เออ บ่ต้องคิดกังวลหยังมากมาย เออ มันล้มก็คือว่าเนาะ มันล้มเดี๋ยวมันก็งอขึ้นมาพี่น้อง เออ มันล้มเดี๋ยวมันก็งอขึ้นมา เออ โดยเฉพาะข้าวที่มันยังไม่ถอดรวงนะ เออ คือจั่ง คือจั่งช่วงนี้ เออ เห็นบ่ มันบ่ทันได้ถอดฮวง วันนี้มันล้ม มันล้มลงไป เออ เดี๋ยวมันก็งอขึ้นมาพี่น้อง เออ แต่ถามว่ามันจะขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม มันก็ไม่ขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกพี่น้อง เออ แต่แนวใดแนวใดมันก็งอขึ้นมา แล้วมันได้ผลผลิตอยู่ดอกพี่น้อง เออ เพราะว่า ไอ้ เขาเรียกว่ามัน มัน ข้าวนาปีน่ะ มัน มันไม่ค่อยจะเป็นโรคอะไรซะมากมายพี่น้อง ถ้า ถ้าเราไม่ ไม่ใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปนะ เออ แต่ถ้าเราใส่ปุ๋ยเยอะจนเกินไปนี่มันก็ คือว่าแหละเนาะ ข้าวนาปีมันไม่เหมือนข้าวนาปังพี่น้อง ข้าวนาปีนี่มันเขาเรียกว่าระยะเวลาหรือว่าอายุ อายุมันยาวนานพี่น้อง เออ โดยเฉพาะคนที่หว่านเมษาพฤษภานี่ เออ หว่านเร็วหว่านช้ามันก็เก็บเกี่ยวพร้อมกัน เพราะฉะนั้นน่ะคนที่หว่านเร็วเนี่ย มัน มันจึงได้เปรียบในเรื่องของการเจริญเติบโต เอ่อ ทางลำต้น เอ่อ ต้นของเขาสิใหญ่สิสมบูรณ์กว่า เออ โดยไม่ต้องใส่ปุ๋ย เออ มัน มันสิดีแบบนั้นพี่น้อง เออ แต่สำหรับใครที่เขาเรียกว่าหว่านข้าวช้า เอ่อ หว่านข้าวนาปีหว่านช้าเนี่ย เอ่อ คือพวกนี้เนี่ยคือจะต้องเร่งปุ๋ยพี่น้อง เออ เร่งปุ๋ยให้มัน เขาเรียกว่าให้มันทันกับช่วงเวลาที่เหมาะสม เออ อย่างเช่นหว่านในช่วงปลายกรกฎาหรือว่าต้นสิงหานะ เออ คือข้าวนาปีก็รู้ๆอยู่เนาะ คือมันจะถอดรวง เออ ในช่วงไอ้ตุลา เออ เก็บเกี่ยวพฤศจิกาของทุกปีพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่หว่านล่าเนี่ย เออ จะต้องเร่งปุ๋ยพี่น้อง เออ ถ้าไม่เร่งปุ๋ยน่ะ ข้าวมันก็จะไม่โตพี่น้อง เออ พอข้าวมันไม่โตเนี่ย เออ มันก็จะสิ ก็จะส่งผลทำให้ต้นนี่แคระแกร็น เออ พอต้นแคระแกร็นเนี่ย มันก็จะถอดรวงแบบแคระแกร็นแบบนั้นแหละพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นน่ะ ใครที่หว่านล่า เออ หว่านช้าเนี่ยสำคัญมากเรื่องปุ๋ยนี่พี่น้อง เนี่ย ปุ๋ยนี่คือต้องแบบเน้นๆสักหน่อยนึง เออ แต่ก็คือว่าแล้วคือข้าวนาปีมันถ้าไปเน้นปุ๋ยมาก เออ โดยเฉพาะไปเน้นในช่วงที่ข้าวใกล้จะถอดฮวงนี่ โอ้ย ไปอีกทางครับพี่น้อง ไปคนละทางเลยเด้ เออ ข้าวเป็นโรคเลยเด้บัดนี้ เออ เพราะว่าด้วยสภาพอากาศพี่น้อง ด้วยสภาพอากาศ เออ คือว่าน่ะมันปลายฝนต้นหนาวมันเป็นแบบนี้พี่น้อง เออ ความชื้น ความชื้นมันเยอะบวกกับไอ้ คือถ้าความชื้นไม่เยอะ ก็จะไม่ ก็จะไปมีปัญหาเรื่องไอ้ข้าวล้ม เออ มันสิมีแค่สองแบบพี่น้อง มันไม่เหมือนนาปังเด้ นาปังนี่มันเป็นข้าวที่กินปุ๋ยเยอะ เออ กินปุ๋ยเยอะแล้วก็ต้นนี่จะไม่สูงมากพี่น้อง เออ เพราะว่าคือนาปังเนี่ยคือมันเป็นข้าวที่ปลูกได้ทุกฤดูกาล คือเขานับมือเอาเลยเด้ เออ นับ นับวันเลย เออ สมมติว่าข้าวร้อย ร้อยยี่สิบวันก็คือต้องทำให้ได้ร้อยยี่สิบวัน เออ แต่ถ้าข้าวนาปีเนี่ยจะไปนับวันแบบนั้นไม่ได้ เออ เพราะว่าอย่าง เพราะว่า มัน มันต้องดูเดือนอย่างเดียวเออไม่ว่าคุณจะหว่าน ร้อยยี่สิบวันร้อยสามสิบวันอิหยังก็แล้วแต่เออถ้ามันไม่ถึงเดือน ตุลาเนี่ยมันก็บ่ถอดฮวงคือเก่าเออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันจึง มันจึงแตกต่างกันพี่น้องมันมันมีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นการดูแลการจัดการมันจึงแตกต่างกันเออเทคนิค การให้ปุ๋ยการใส่ปุ๋ย เออโดยเฉพาะช่วงเวลาสำคัญปุ๋ยรับรวงนี่ก็ มีความสำคัญพี่น้องนาดินเหนียวเออนาดินทรายเนี่ย อะไรพวกเนี้ยปุ๋ยละลายเร็วปุ๋ยละลายช้าเออปุ๋ยปั้นเม็ดเออปุ๋ยแยกส่วนปุ๋ยเบ้าเบนอะไรพวกเนี้ย มันมีส่วนสำคัญพี่น้องที่จะทำให้ ข้าวเนี่ยมันได้ผลผลิตสูงหรือผลผลิตต่ำเออมีประสิทธิภาพมากประสิทธิภาพน้อยเออมันมีมันมีผลหมดพี่น้องเพราะฉะนั้นนี่ เออผมถึงบอกว่าการจะทำอะไรก็ตามต้องดูพื้นที่พี่น้องเออเบิ่งพื้นที่เป็นหลัก อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวกขหกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูต้นที่มันสมบูรณ์ว่า มันมีฮวงหรือยัง เดี๋ยวให้ดู ต้นที่มันสมบูรณ์ มันมีรวงหรือยัง เออเป็นรวงอ่อนๆแล้วพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ยไม่ค่อยเห็นเนาะ เนี่ยเป็นรวงอ่อนๆแล้วพี่น้อง มันเป็นฮวงอ่อนๆแล้ว เออโอ้ยพี่น้องบ่เห็นดอกพี่น้อง เป็นรวงอ่อนๆแล้วนี่ อืม ก็คือว่าแหละ มันเข้าสู่ปลายกันยาแล้วเนาะเอออีกไม่กี่วันก็ตุลา แล้วเขามันก็สิถอดฮวงแล้วแหละ เพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ก็ ไม่ได้ทำอะไรพี่น้องเออช่วงนี้ก็ ดูเรื่องน้ำอย่างเดียวพี่น้องเน้นไปที่เรื่องน้ำอย่างเดียวเออแต่ก็คือว่าแหละน้ำก็ไม่คงจะไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่หรอกเพราะว่า ไอ้ช่วงนี้กับฝนก็เข้าหลายเนาะฝนก็เข้าเยอะ เข้าตลอดเลย เพราะฉะนั้นก็รอดูคืนนี้พี่น้องรอเบิ่งคืนนี้ สิเฮ็ดอิหยังก็ได้ ส่วนใครที่จะฉีดพ่นปุ๋ยก็เดี๋ยวรอดูพี่น้องชนพ่นปุ๋ยทางใบพ่นฮอร์โมนอะไรพวกนี้อาหารเสริมก็ เดี๋ยวให้พายุมันออกก่อนถ้าสิบำรุงก็ได้ เตรียมตัวรับมือพี่น้อง <laughs> เออรอรอชมผลงาน คืนนี้กับพรุ่งนี้วันหนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นก็ หัวลมหนาวได้บัดนี้พี่น้องหัวลมหนาวมันสิออกเด้ เพราะฉะนั้นก็ รอรอติดตามรอดูรอชมพี่น้อง ผ่านจุดนี้ไปได้แล้วก็สบายแล้วทีนี้ข้าวนาปีเรา ถ้าข้าวมันถอดรวงแล้วก็สบายบ่ต้องไปเบิ่งอิหยังแล้ว อืม ก็รอเก็บเกี่ยวอย่างเดียวเนาะ โดยเฉพาะไอ้กขสิบห้าเออเดี๋ยวมีเวลาว่างเดี๋ยวผมจะไปถ่ายไอ้กขสิบห้า ให้พี่น้องได้ดู ว่า มันใกล้จะได้เก็บเกี่ยวหรือยัง เออเดี๋ยวรอดูรอชมพี่น้องรอติดตามเออพูดคุยกันไป เรื่อยเปื่อยพี่น้องเออสำหรับไอ้เทคนิควิธีการทำนาเนาะ เออในภาคอีสานเรา เออก็ โอเคประมาณนี้พี่น้องอาจจะไม่มีสาระอะไรมากมายมาเล่าสู่กันฟังกับถ่ายบรรยากาศเออทุ่งนาเอออาจจะไม่สวยเท่าไหร่พี่น้องเออเดี๋ยวมีโอกาสเออไปเดินเลาะหาถ่ายทุ่งนาที่มันสวยๆกว่านี้ให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันเพื่อเอาบรรยากาศเนาะ อ่ะโอเคครับผมประมาณนี้